มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เช็คสิทธิ์ เยียวยาเกษตรกร หลายคนได้เงิน ห้าพัน บาทแล้ว รีบตรวจสอบสถานะค่ะ จากกรณีการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีมติเห็นชอบการดำเนินโครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า รายละ ห้าพัน บาทต่อเดือนเป็นระยะเวลา สาม เดือน ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมไปจนถึงกรกฎาคม สองห้าหกสาม รวมวงเงินของโครงการ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาท โดยเริ่มทยอยโอนเงินผ่านธกส ทุกสาขากว่า หนึ่งพันสองร้อย สาขาทั่วประเทศนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา วันละประมาณ หนึ่ง ล้านราย ไม่เว้นวันหยุดราชการตามข่าวที่เสนอไปก่อนหน้านั้นนะคะ ล่าสุดนะคะ ดร.เฉลิมชัย ศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เผยว่า เกษตรกรที่ถูกตัดสิทธิ์เงื่อนไขเนื่องจากขาดการยืนยันสิทธิ์ติดต่อนานถึง สาม ปี และกลับมาขึ้นบัญชีได้ใหม่อีกรอบเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ขณะนี้มี หนึ่ง ล้านรายนะคะ ในจำนวนนี้เป็นกลุ่มเกษตรกรที่ยังไม่ได้ทำการเพาะปลูก เนื่องจากประสบปัญหาภัยแล้งต้องรอเข้าสู่ฤดูฝน ที่ปีนี้ล่าช้ากว่าทุกปีค่ะ สำหรับกลุ่มนี้นะคะ สามารถมาลงทะเบียนรักษาสิทธิ์ได้จนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคม หลังจากเพาะปลูก สิบห้า วัน สามารถแจ้งไปยังหน่วยงานของกระทรวงเกษตร ที่อยู่ในพื้นที่รับรองตัวตน กลุ่มนี้จะได้รับเงินเยียวยาครั้งเดียวรวม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ เกษตรกรสามารถยื่นอุทธรณ์เพื่อขอรับสิทธิ์กับหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตร หรือเข้าไปในเว็บไซต์ของกระทรวงเกษตร ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ เอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช กลุ่ม สอง ที่ขึ้นทะเบียนวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า พฤษภาคม หลังพิจารณาแล้วแต่ว่าถูกตัดสิทธิ์สามารถยื่นอุทธรณ์ได้ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ถึงวันที่ ห้า มิถุนายน โดยมีนายอนันต์สุวรรณรัตน์ ปลัดกระทรวงเกษตรเป็นประธานพิจารณาค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ